สวัสดีครับผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับฤดูเก็บน้ำผึ้งปี 66 นี้นะครับ วันนี้ก็จะมาดู พามาดูนะครับแหล่งอาหารของผึ้งโพรงป่าที่เรา มาล่อไว้ตามธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นแถว ป่านะครับ เชิงป่านะครับ ก็จะมีต้น ภาษาอีสานเรียกว่าต้นแขมนะครับ ต้นแขมทางภาคกลางเรียกว่าต้นดอกหญ้านะครับ ที่เขามาทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับ นี่เป็นอาหารที่ผึ้งชอบมากเลยนะครับ นะครับ ผึ้งนะครับ ผึ้งเขาจะชอบมากนะครับสำหรับดอกแขมนะครับ นี่เป็นแหล่งอาหารที่ผึ้งชอบนะครับ นี่ครับนี่ก็มีเหมือนกันครับ เยอะเลยนะครับ ผึ้งเขาชอบมากสำหรับดอกแขมนะครับ หากินเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งอาหารอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผึ้งโพรงป่านะครับ ซึ่งเรามาล่อไว้นะครับ จะเป็นดอกแขมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ ก็พามาดูแหล่งอาหารของผึ้งของเรานะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ